สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วง หนึ่งถึงสิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นในเรื่องของการสรุปภาพรวมของ horasat ไทยกับการโคจรของดวงดาวและการวิเคราะห์ดวงดาวนะครับก่อนอื่นก็ฝากสำหรับใครที่ต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya ห้าเก้า นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นะครับมีการยกย้ายดวงดาวที่มีผลต่อชาวกันย์นะครับมีทั้งหมดสามดวงคือมีดาวอังคารดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์มีการโคจรยกย้ายราศีสามารถดูตามแผนผังที่จะอธิบายตรงนี้ได้เลยนะครับ อิทธิพลของชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นะครับมีอาณาเขตอยู่ตรงนี้มีดาวประจำตัวของคุณคือดาวพุธเลขสี่ได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนสุภะนั่นเอง การที่ดาวประจำตัวนั้นโคจรไปอยู่ในเรือนสุภะถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างดีอยู่นะครับเพราะดาวพุธนั้นไปอยู่ในตำแหน่งความสำเร็จไปอยู่ในตำแหน่งความเจริญเติบโตการงอกงามนะครับแล้วก็ไปอยู่ในเรือนของสิ่งที่มันดูมีอนาคตที่ดีขึ้นมันอาจจะทำให้ชาวกันย์ลัคนากันย์โฟกัสไปในเรื่องของอนาคตนะครับโฟกัสไปในเรื่องของผลประโยชน์ในเรื่องของหุ้นส่วนนะครับตำแหน่งชื่อเสียงสิ่งต่างๆนะครับประสบความสำเร็จดีแต่อาจจะต้องแบบใช้ความบุกบั่นฝ่าฟันเล็กน้อยเพื่อที่จะทำให้ถึงจุดเป้าหมายถึงความสำเร็จนะครับแล้วก็อาจจะดูดีมีอนาคตมากขึ้นการที่ดาวพุธเนี่ยไปตกในเรือนสุภะชาวกันย์ลัคนากันย์หลายคนอาจจะมีการเดินทางค่อนข้าง ไปต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศบ่อยมากขึ้นโดยเฉพาะในช่วง หนึ่งถึงสิบ มิถุนายนนะครับจะเป็นช่วงที่ชาวกันย์นั้นชีพจรลงเท้าเดินทาง ไกลนะครับเดินทางไกลเลยนะไปต่างถิ่นต่างจังหวัดต่างประเทศได้เลยนะครับก็มีโอกาสค่อนข้างสูงและบางคนอาจจะไปแบบปุบปับฉับพลันแล้วไปแบบไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัวเลยนะครับอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันเนาะก็อาจจะต้องแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันนะครับภาพรวมยังถือว่าไปแนวโน้มทิศทางที่ดีมากๆเลยนะครับทีนี้เราไปต่อกันเนาะ การเงิน การเงินของชาวกันย์และลัคนากันย์คือราศีตุลครองด้วยดาวศุกร์เลขหกได้โคจรนะครับไปอยู่ในภพเรือนสุภะและเป็นตำแหน่งเกษตรบดีด้วยในช่วงประมาณวันที่ หนึ่งถึงสิบสี่ มิถุนายนการเงินเนี่ยถือว่าต่อยอดพัฒนามีความมั่นคงที่ดีมากๆเลยเพราะว่าการเงินเนี่ยได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าเกษตรบดีใช่ไหมครับแล้วก็ได้ในตำแหน่งความสำเร็จด้วยดังนั้นเนี่ยชาวกันย์เนี่ยความสำเร็จมาพร้อมกับการเงินนะครับและสามารถที่จะต่อเงินไปในทิศทางที่ดีแบบก้าวทวีคูณได้ด้วยเช่นกันนะครับและยังถือว่าถึงตำแหน่งลัคนาเพราะเป็นตำแหน่งเขาเรียกว่าตรีโกณหลังให้กับลัคนาด้วยจึงทำให้เกิดความสำเร็จในสิ่งที่เรา มีจุดมุ่งหมายเอาไว้มันก็จะประสบความสำเร็จนะครับและก็เข้ามาแบบฟลุกๆด้วยนะแล้วก็มีอนาคตที่ดีมีในเรื่องของความสุขความสมหวังสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์การเงินก็ค่อนข้างดูมีการเติบโตการพัฒนาการต่อยอดกันมีอะไรที่มันเป็นการแบบ เขาเรียกว่าเหมือนกับได้รับผลประโยชน์นะครับได้รับการพัฒนาได้รับการต่อยอดในเรื่องของการเงินที่ก้าวแบบทวีคูณทำให้ชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์เนี่ยบางคนอาจจะได้ปรับฐานเงินเดือนนะครับกับในเรื่องของการเงินที่มีการอัพ ฐานเงินเดือนขึ้นไปอีกได้เงินเพิ่มเติมนะครับมากขึ้นเนาะก็ยินดีกับชาวกันย์ด้วยนะครับที่หลายๆคนอาจจะได้โอกาสดีๆกับในเรื่องของการเงินที่เข้ามาแบบเป็นกอบเป็นกำทำให้การเงินของคุณนั้นหมุนได้แบบสภาพคล่องนะครับแต่มีอยู่นิดนึงที่ต้องระมัดระวังก็คืออาจจะมีรายจ่ายเข้ามาบ้างนะครับเพราะมีดาวมฤตยูนั้นโคจรกุมกับดาวการเงินของคุณในช่วง หนึ่งถึงสิบสี่ มิถุนายนหลังจากนั้นการเงินของคุณจะโคจรเข้าสู่เรือนกัมมะนะครับก็จะทำให้การเงินของคุณนั้นยังเติบโตยังพัฒนาไปเหมือนเดิมนะครับแต่มันก็อาจจะมีรายจ่ายลดลงแต่ว่า รายรับหรือว่าในเรื่องของการหมุนเงินก็จะ drop ลงมาเล็กน้อยแต่ก็ยังถือว่ามีโอกาสมีแนวโน้มของความสำเร็จแล้วก็การเงินยังพัฒนาไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นด้วยทีนี้นะครับเราไปต่อกันเนาะสำหรับชาวกันย์กันบ้าง ชาวกันย์ลัคนากันย์ในเรื่องของการงานการงานของคุณคือราศีเมถุนครองด้วยดาวพุธเลขสี่ก็โคจรไปอยู่ในเรือนสุภะนั่นแหละการงานสามารถที่จะมีการต่อยอดการพัฒนามีการเติบโตที่ดีนะครับมีการงานที่สามารถมีการแสดงศักยภาพนะครับที่ทำให้เรามีการอัพฐานเงินเดือนอย่างที่บอกไปข้างต้นแล้วยังสามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของการงานหรือมีไหวพริบมีปฏิภาณกับการทำงานที่ทำให้เกิดความสำเร็จได้และต่อยอดได้ดีขึ้นนะครับใครทำธุรกิจก็สามารถที่จะมีการพัฒนามี branding นะครับที่มีความโดดเด่นแล้วก็มีความสำเร็จได้ค่อนข้างดีเนาะแล้วก็มีการพัฒนาที่ดีและเติบโตไปแบบ รัวๆนะครับทำให้การเงินการงานนั้นประสบความสำเร็จแบบก้าวทวีคูณหลังจากนั้นเนี่ยดาวพุธเนี่ยนะครับจะย้ายมาที่เรือนราศีเมถุนเป็นตำแหน่งเกษตรบดีในช่วงประมาณวันที่สิบมิถุนายนทำให้การงานของคุณนั้นมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับเพราะว่าดาวพุธนั้นได้ตำแหน่งคำว่าเกษตรบดีเกษตรบดีเนี่ยหมายถึงความมั่นคงหมายถึงการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมและเป็นการที่เรานั้นอาจจะดูมีไหวพริบมีปฏิภาณมีการติดต่อการสื่อสารและดาวความสำเร็จก็โคจรเข้ามาทับอีกนะครับกับในเรือนการงานก็ถือว่ามีโอกาสที่จะมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งที่ดีอีกนะครับดังนั้นชาวกันย์ลัคนากันย์ค่อนข้างโดดเด่นมากๆในเรื่องการงานการเงินนะครับและก็มีโอกาสที่จะมีดาวอาทิตย์นั้นเป็นตำแหน่ง ราชาโชคนะครับบางคนอาจจะได้ดีนะครับการงานมีการปรับมีการโยกย้ายแต่ก็ถือว่าไปในทิศทางที่ดีแล้วมีความสำเร็จได้เพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากภพเรือนวินาศนะครับ อาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในภพเรือนกัมมะกัมมะหมายถึงการงานก็แปลว่าการงานมีการปรับการเปลี่ยนแปลงหรือบางคนอาจจะได้ดีในต่างจังหวัดหรือบางคนอาจจะไปขุดทองไปหาเงินที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ประสบความสำเร็จเช่นกันนะครับเป็นตำแหน่งราชาโชคเลยนะหรือบางคนอาจจะทำงานเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการ เขาเรียกว่า เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศก็จะประสบความสำเร็จแบบก้าวทวีคูณเหมือนกันนะครับหรือออนไลน์ก็ยังถือว่าปังมากๆเลยเช่นกันสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์นะครับ ทีนี้เราไปต่อกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวกันย์คือราศีมีนครองด้วยดาว พฤหัสบดีเลขห้านะครับได้โคจรไปอยู่ในภพเรือน สุภะแปลว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นตำแหน่งธนูเกณฑ์หรือธรรมเกณฑ์ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความโดดเด่นความรักความสัมพันธ์นั้นมีโอกาสที่จะมีการเติบโตการต่อยอดการพัฒนามีโอกาสที่จะมีคอมมิตเมนต์กันมีโอกาสที่จะได้รับการมั่นหมายนะครับงานแต่งงานวิวาห์สมรสนะครับความรักความสัมพันธ์นั้นดูมีอนาคตที่ดีมีความสำเร็จมีการได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากเพศตรงข้ามถือว่าดีมากๆเลยนะครับนะแต่ว่าเราก็อาจจะต้องแบบเหมือนกับค่อยเป็นค่อยไปสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะช่วงแรกอาจจะมีอารมณ์ความรู้สึกในเรื่องของความคาดหวังสำหรับชาวกันย์เนาะเพราะมีดาวอังคารราหูคู่ธาตุลมโคจรอยู่ในเรือนคู่ครองคนรักเบียนอยู่นะครับอาจจะทำให้ชาวกันย์อาจจะต้องพยายามลดภาวะความรู้สึกความต้องการหรือว่าการใช้อารมณ์ลงไปบ้างนะครับเพราะเราอาจจะค่อนข้างดูคาดหวังเกินไปและอาจจะดูกดดันทำให้ชาวกันย์นั้นมีความรู้สึกที่แบบหงุดหงิดใจนิดหนึ่งเนาะหลังจากนั้นดาวอังคารเนี่ยจะย้ายเข้าไปสู่เรือน มรณะนะครับทำให้ สภาวะความรู้สึกของเราเนี่ยการใช้อารมณ์สิ่งต่างๆจะค่อยๆลดน้อยถอยลงไปทำให้ความรักความสัมพันธ์เริ่มมี สิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของเรามากขึ้นแต่ดาวราหูยังโคจรเล็งลัคนาอยู่ก็อาจจะต้องยังมีสติกับการที่ต้อง ยับยั้งชั่งใจหรือว่าอาจจะต้องรอดูสถานการณ์กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเนาะแต่ว่าโดยภาพรวมยังถือว่าไปในโน้มทิศทางที่ดีแล้วก็เติบโตพัฒนาแบบก้าวทวีคูณเช่นกันนะครับก็ยินดีกับชาวกันย์ด้วยนะครับที่จะมีอนาคตที่ดีหลังจากที่ดาวคู่ครองคนรักนั้นตกในเรือนมรณะมาอย่างยาวนานตอนนี้ก็ถือว่าเป็นคิวทองสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์แล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ